สวัสดีครับ ViaHONGSA ครับ วันนี้มีการแข่งขันแบดมินตันของชมรม เรารักแบดมินตันของหงสาครับ เดี๋ยวมาเจอกันครับ การแข่งขันระหว่างเป็นการแข่งขันประเภททีมครับ ระหว่างของทั้งทั้งสองทีมครับ นี่ดูพี่อัดประธานชมรม
สวัสดีครับ
นี่
มายืนเรียก
เจอกัน
ผู้ชม
วันนี้มีหลายงานอาจจะมีกองเชียร์น้อย
มายืนเรียกผู้ชมให้เข้ามาชมกันเยอะ
เออ นะครับ เราไปดูกัน นี่คึกคักกระโปรงนั้นซื้อคู่เหรอคะ สวยจ้า สวยจ้า เป็นไงบ้าง วันนี้พร้อมไหมพร้อมไหม พร้อมตอน after event หรือเปล่า
ๆ แน่นอนสิ แน่นอนสิ นี่นี่ต้องมีคนนับ เออโจดแต้มผล
ตัดผมมาใหม่เหรอครับ
ครับ
วันนี้เป็นกรรมการเหรอครับ
เป็นกรรมการครับ วันนี้ไม่ได้แข่งนะครับ
เป็นไงเป้ทีมไหน
ต้องหามาเพิ่ม
เอ เอซูซู พ่อโอพยาบาลสนาม
สนามค่ะ
แล้วก็เชียร์ด้วย
ใช่แล้ว
นะ
อันนี้จุด ลงทะเบียน
พี่วัด
ครับผม
ทีมไหนครับ
เอครับ
เอ เอซูซู
เจอพี่แฮกเหรอ
นี่กรรมการกำลังตกลงกันอยู่
ถ้ากับสนามละสี่คนขาดแต้มหนึ่งผิดอ่ากดแต้มหนึ่งแล้วก็ลายเป็นสอง
นี่ก็กำลังวอร์มกันอยู่ครับ อ้าวนี่คู่ต่อสู้เรานี่ เจอกันคู่นี้ คู่นี้ ใช่เอามะขามให้กินเยอะๆ เอามะขามให้เจกินเยอะๆ เดี๋ยวท้องเสีย นิวพร้อมไหมครับวันนี้
ครับพี่
โอเค
กินก็พร้อม
เยี่ยมเยี่ยมเลย โอ้ แพ็กก็มาได้รูปสวยๆเยอะแน่นอนนางงามก็มาหนูเล่นกีฬาได้เยอะมาก
เล่นได้ค่ะงูปลาปลาค่ะ
ก็จะชวนเป็นนักกีฬา ของโลกอ่ะไปแข่งกอบกู้โลกจักรวาลถ้ามีแบบ
คุณพี่ไม่ขนาดนั้น
อันนี้เป็นนักกีฬาแชร์บอลด้วยนะครับ บาสด้วยอะไรหลายอย่างเตะบอลด้วย
ค่ะ
ซ้อมกันทางนี้มีสาวสาว สาวเจียงใหม่กับมาเนอร์สาวเวียงจันทร์กับมาเนอร์ จ้าพร้อมเนาะพร้อมเนาะวันนี้ พร้อมสู้ๆพร้อมพร้อมทั้งในอีเวนต์และ after event ด้วยใช่ไหม
แน่นอน
แน่นอน
มีร้านแล้ว แน่นอนจ้า
แดน
ครับสวัสดีครับ
สู้ๆโอ้คึกคักทีเดียวครับวันนี้ ออดพร้อมไหม
พร้อมครับ
เย่ทีม บี ครับ อันนี้ก็กรรมการ
สวัสดีครับผม
คนนี้เป็นคู่ต่อเออเป็นเป็น partner เราจะตีด้วยกัน คนนี้เป็นคู่ต่อสู้
อันนี้อันนี้กัน
เราจะเปลี่ยนกันยกลูกให้ตกใส่กันให้ตกลูกงาม
อย่าตีน้องแรงนะ
ๆเอ้าเราเราไม่ได้แข่งกันนิว
เราไม่ได้แข่งครับ รอดไปนะพี่เนาะ
ใช่ใช่
นี่
คะแนนคะแนนคู่นิวสีที่จะเก็บไปก่อน
ว้าย
พี่กลัวถึงกลัวไปตีหรอ
ดูกระโปรงครับ
ก้มลงมาหรือยกกระโปรงขึ้นไป
อันนี้พี่พิเชษครับ
นี่ค่ะ
อันนี้ทีมทีมคู่ต่อสู้หมดเลยทีมคู่ต่อสู้คนนี้ทีมเดียวกัน
บอก หลักการเจ้าผิดแล้ว
เบาๆนะ ตีพี่เบาๆยอมอ่อนให้ด้วย
ตีเบา
แต่ไม่เป็นไรเพราะว่ายังไงพี่ก็คงชนะแหละ
ๆวะ ไอ้เจอกับน้องมาเนี่ย
บอก
ซ้อมกันก่อนพักซ้อมกันก่อน ถ้าเราบอกแบตโตโบแมนซ้อมมือคืนเนี้ยซ้อมคืนเนี้ย
เขาบอกว่าทีมนู้นบอกว่ามีร้านต่อแล้วจะไปต่อที่ร้านไหน ขอคู่ผสมกิติมาเออขอขอยิงคู่กิติมาศักดิ์หน่อยค่ะ ขอถ่ายตั้งแต่บนถึงล่างค่ะอ๋อดูอีกทีช้าๆข้างหลังดูความเปียความผม เดี๋ยวเราดูตอนตีครับ
คุณมีไม่มา
จะแข่งแล้วเหรอ
ไม่หัวจุก
เออ
คุณมีคุณมีไม่มาแอตามแอตามแอตามยังแอตาม
นี่ไม่กองเชียร์
ไอ้ตับหมอไอ้ตับไม่มาแพ้บายบายแพ้บาย
ได้ตั้งตัวเรียบร้อย
อ่า
ชนะแน่นอนครับพี่
ทีมบี ทีม บี
ทีม เอ ชนะแน่นอนครับ
ทีม เอ เฮ้ยเราทีม เอ พูดอะไรนะ
ทีม เอ ชนะแน่นอน
โค้ชจะชนะไหม
ชนะอยู่แล้วพี่
ทีมไหนนะ
ทีม บี
อ๋อทีม บี ทีมเดียวกันโอเค คนน่านคนน่านอันนี้ก็คนน่าน
เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญสมาชิกชมรมแบดมินตันทุกท่านนะครับ
ดูครับความคึกคักคึกเกินวันนี้
ทีมแรกทีม B นะครับ คอร์ต A นะครับ คอร์ต B
โอ้ เราทานก่อนได้ไหม โอ้ ทานก่อนได้ไหมเนี่ย
เกมยี่สิบเอ็ดนะครับเกมยี่สิบเอ็ด วันนี้เรามีกับแกล้มนะครับโอ้ยขอโทษไม่ใช่กับแกล้มอาหารสิ เรามีอาหารมาบริการด้วยนะครับแล้วก็พร้อมน้ำดื่มเย็นๆนะครับสำหรับนักกีฬานะครับ
นี่คู่ต่อสู้ผมหมอไอต่ำ เราจะแข่งประเภทคู่เท่านั้นนะครับวันนี้เราไม่มีประเภทเดี่ยว หมอหมอจะชนะไหม
ชนะชนะ
ถ่ายภาพนิ่งนะครับไม่ได้ถ่ายวิดีโอพูดคุยกันได้นะครับ เยี่ยมยอดครับเยี่ยมยอด mini heart mini heart ครับ mini heart
พร้อมแล้ว อายครับ ตอนนี้นักกีฬากำลังจุกครับจุกเพราะอะไรเพราะอิ่มฮะ
มีความสุขมากครับ
เตรียมยาดมเตรียมยาดม
ครึ่งนึงนะครับ
คอร์ตบี คู่ผสมนะคะ ระหว่างทีมเอ พี่วัดอัธวัฒน์และน้องปูเป้ลีเกิลนะคะ ทีมบีเป็นน้องเอพลกิจนะคะกับอาเบ้ ถ้าพร้อมแล้วนักกีฬาลงสนามได้เลยค่ะ ทบทวนการนับคะแนนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะเล่นนะคะชนะสองในสามเกมเนาะ ให้ถึง ยี่สิบเอ็ด แต้มก่อนนะคะจะเป็นผู้ได้เกมนั้นไปนะคะ การนับแต้มให้กับแต่ละทีมนะคะก็คือจะนับตามจำนวนเซตที่ชนะ นะคะ อ่านักกีฬาพร้อมแล้วเริ่มวอร์มได้เลยนะคะ
อยู่กลางคอร์ด ไปอยู่กลางคอร์ด อยู่กลางคอร์ด กัปตัน โค้ช กัปตันไม่ใช่โค้ช โอเค บอกให้เปิดเบียร์กินด้วยพี่ ไปเปิดเบียร์กินก็ได้นะไปเลย
ออกค่ะ ทีม เอ นำสี่หนึ่งค่ะ ทีม บี ใจเย็นๆเอ้ยเออค่ะทีม บี ใจเย็นๆนะคะ พิธีกรก็ใจเย็นๆเหมือนกัน ทีม เอ นำห้าหนึ่งนะคะ ออกค่ะหกหนึ่งค่ะทีม เอ เสิร์ฟต่อค่ะ สองหกค่ะทีม บี เสิร์ฟค่ะ แล้วเสิร์ฟ เจ็ดสองนะคะทีม เอ เสิร์ฟค่ะ
ทำไมไม่โต้กันเลยอ่ะ
เจ็ดสองค่ะเจ็ด
ดูสิ เสีย ตีสองครั้งเอ้า โอ้ย เออ
เก้าสองค่ะ
มาแล้ว
ทีม เอ ได้ไปก่อนนะคะยี่สิบเอ็ด
การ อันนี้กองเชียร์
กินฟรี
ใช่ ช่วยชวน
เมาฟรีลูกหมาป่า
ช่วยชวน ช่วยชวนทีม A ให้กินเยอะๆนะ แล้วก็เอาเบียร์ให้เขากินตั้งแต่ตอนนี้เลย
อ๋อผมเชียร์ทีม บี อยู่แล้วครับนี่ผมเป็นสปอนเซอร์ให้จันเพง
<laughs> ให้ทีม A บอกให้กินเยอะๆ แล้วก็ให้ไปเอาเบียร์ให้กินให้กินไปเลยกินไปเลย
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอาตีสิผู้หญิง โอ้โห
เน้นเบียร์ครับ
โอ้เอามือหนึ่งมาวางเลยนะครับ มือหนึ่งมาวางเบียร์
น้ำน้ำ ของสีเหลืองครับ โอ้เบียร์เต็มเลยพี่
อยู่สีอะไรกินก่อนเลยไหม
เอาเลยพี่เอาเลยไหม
กองเชียร์กองเชียร์ครับ อันนี้ก็นักกีฬา <laughs> กองเชียร์ พี่กิ่งมาเชียร์ใครเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
มาเชียร์ทุกคนเลยที่เป็นนัก
เอาเชียร์ทุกคนเลย ช่วยชวนช่วยชวนทีม A ให้ดื่มเบียร์ตอนนี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มเลย
เชียร์มวยวะเนี่ย
เดิมพันเป็นหลักฐานไปก่อน
วะ
ถ้าเสียนี่นะ
อาเซียนี่กินเบียร์ต่อหน้ากันยกกระป๋องหนึ่งแบบหมดต่อหน้าเลย
กระป๋องเดียวหรือสองเอาเท่าไหร่
กระป๋องเดียวก็แล้ว สองกระป๋องค่อยเบาตามหลัง สัญญาสัญญาสัญญา
เอ๊ะ หน้าแดงแล้วครับ ตาแดงหมดเลย เสียแน่นอน เสียแน่นอน
ตาไม่เห็นเลย
กัปตันพี่นุคะ เราไม่มีอะไรจะเสียแล้วค่ะกัปตันพี่นุ
เดี๋ยวไปดูชายคู่บ้างครับ ชายครู่ชายครู่
กรรมการค่ะกรรมการใครเอ่ยพี่ก่อนค่ะ
เยี่ยมมาก
ตอนนี้คนเองนะคะ
ชนะได้หนึ่งได้สองคะแนนแล้ว เยี่ยมมาก อันนี้คู่ต่อสู้เรา
โอเคครับ พี่ขอทำลูกมาวอร์ม ขอบคุณครับ
สู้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  สู้สู้ ตะกี้คอร์ดนี้ชนะสองศูนย์นะ
ใช่ใช่
อันนี้ได้หนึ่งคะแนนแล้วแบบเป็นไง สองหนึ่งจะได้สามเต้า
อ่า พี่สิอันหนองก้านเหรอ
ก้านเซตสอง
ดีครับสูสี
ทีม บี ได้แล้วครับห้าสอง
สิบเจ็ด สิบสาม สิบเจ็ดสิบสี่
นี่บอลโซ่เซ่
สิบแปดต่อสิบสี่
เป็นไงบ้างครับ
เหนื่อยครับโอ้โหแพ้เมื่อกี้สอง
ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่
สิบห้าต่อสิบแปด สิบหกต่อสิบแปดเลิกตีตื้นเลยนะครับ เสิร์ฟลูกนี้โดยน้องวินบานเย็น
เป็นไงบ้างจะกลับบ้านแล้ว
ดีใจมากเลย
<laughs> ดีใจมากเลย วางแผนไว้เยอะมาก
ใช่ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเจนจะได้กลับบ้านหลังจากอยู่มาครึ่งปี อันนี้ถ่ายรูปเหรอ มอบเงินเหรอ
แพ้แพ้
<laughs> เมื่อกี้เดิมพันให้สามแสน
สามแสน
สามแสน ถ่ายรูปให้พี่เขาหน่อย มาทางนี้พี่โอมาทางนี้ จะได้แข่งแล้วครับ คู่ที่สี่
คู่ที่สี่ค่ะคอร์ดบีนะคะ ทีม A หมอแอร์กับน้องเต้ เอช อาร์ ค่ะ ทีม B พี่อาร์และน้องเต้
แม่สู้สู้แม่สู้ใจสู้ตายนะ
น้องถ่ายวิดีโอไว้
คู่นี้มันคู่นี้มัน เฮ้ย เฮ้ย เดิมพันกัน
ฮะ
ผลเป็นยังไงนะ ผลแพ้ไปนิดหน่อยเนาะแพ้ไปนิดหน่อย
อ๋อ เสียเดิมพันที่ท่าน
เออเสียเดิมพัน
เสียเราต้องมดนำฟองเนี่ยหัวเสียฟองหนึ่ง
อ่า ทั้งหมดทั้งหมด
เออ
เขาต้องหมดรวดเดียวเลยบองหนึ่ง
ถ้าถ้าเสียพี่ถ้าเสีย มดน้ำดื่มฟองหนึ่ง
แม่น
ยุบหนึ่ง
แม่น
มดเดียวฟองหนึ่ง
ยกแบบยกรวดเดียวนะ อาจจะรอบเบิ้ง
หายใจหน่อยนึงเออ
<laughs> เอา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  อ่าโอเคหมดแล้วเยี่ยมยังไงยังไงยังไง รวมคะแนนก่อน
สรุปคะแนนรวมนะคะ ทีม บี ชนะไปที่คะแนนสิบสามต่อ
เย้ เย้ สิบสามต่อเก้าครับทีม บี ชนะครับ
มอบถ้วยรางวัลให้กับทีม
เราจะถ่ายรูปลงนิตยสารของบริษัททุกคนเอาเบียร์ไปซ่อนไว้หลังกางเกงครับ ดีมากเอาไปมอบไว้ข้างหลังตัวเองครับ ไปครับเอามอบไว้ข้างหลังแล้วก็ไปถ่ายรูปครับ
ขอ ขอ center เป็นเส้นตรงกลางนี้ได้ไหมครับ center เป็นเส้นตรงกลางนี้เพราะแสงมันมาทางนี้พอดีครับ center เป็นเส้นตรงกลางนี้ ขออนุญาตตัวแทนทีมชนะรับถ้วยจากพี่อัดด้วยครับ ผู้ขออนุญาตได้ไหมขอเป็นทางการนิดนึง
รางวัลอันนี้รางวัล รางวัล ชนะไหมทีมบีชนะ ทีมบีชนะทีมบีชนะ
เป็นไงบ้าง
ห้าโมงสนุกมากเลยครับวันนี้
เป็นไงบ้างมานั่งตรงนี้สิคะมานั่งตรงนั้นมา สั้นๆดึงเก้าอี้ให้พี่โอหน่อย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อะไรคู่กันตอนนี้ก็น่าจะอีกคู่นึง
เป็นเท่าไหร่มือนี่
วันไหลวันไหล สุดยอดเลยพี่
ก็สนุกดีเนาะ
ยอดเออท่านพี่ครับ
ทำไมหมอเปลี่ยนชุดไวจังเลย วิดีโอ นิก เหมือนหนูเฝ้าอะไรกับพี่นุอยู่นะ ไปครับไปครับ เดี๋ยวเบียร์มาให้แดนหน่อยครับ เบียร์เย็นๆให้แดนหน่อยครับไปครับไปครับไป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  ไปไปไป ไปไปไป ไป เมื่อกี้หนูว่าไม่ดื่มไงมา
พี่เติมพี่เติม
ชนชน